ใช้สูตรนี้ขายได้ 300 แก้วเลยนะครับ ทุกคนบอกเลยนะครับว่าชาไทยพี่บิ๊กสูตรนี้มีความหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความเข้มข้นไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับหลังจากนั้นนำมาตวงหรือว่านำมาชั่ง 2,000 กรัมหรือว่า 2 ลิตรครับผมใส่ใบชาตรามือลงไป 80 กรัมนะครับชาตรามังกรบิน 80 กรัมเช่นกันนะครับคนให้ใบชาอมน้ำพักไว้ 5 นาทีนำมาชักกลับไปกลับมา 4-5 รอบแล้วก็บีบน้ำชาออกมาให้ได้ 1,600 กรัมครับใส่ผงชาดำหรือว่าผงชาไทย KC Interfood นะครับ 15 กรัมครับผมจากนั้นก็คนให้ละลายดีเลยครับใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 180 กรัมนะครับผมครีมเทียม 160 กรัม เกลือป่น 2 กรัม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับนมข้นหวานคาร์เนชั่น 220 มิลลิลิตรนมข้นจืดที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงนะครับ 250 มิลลิลิตรครับผมคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับใครอยากได้ชาที่เข้มข้นกว่านี้นะครับแนะนำให้แช่ในตู้เย็นก่อนนำมาใช้ 1 คืนครับผมบอกเลยนะครับว่าจะได้ชาที่หอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคนสูตรนี้เป็นสูตรที่เพื่อนๆหลายคนนะครับนำไปทำตามแล้วก็ขายดีมากเลยนะครับใครที่นึกสูตรไม่ออกให้ใช้สูตรนี้เลยครับผมไปจัดได้เลย